กว่า ยี่สิบห้า ปีที่ Starbucks อยู่คู่กับคนไทยมา สาม สิ่งที่เราให้ความสำคัญมาก ๆ นั่นคือ Coffee People Planet ในหลายเรื่องราวดีๆ กับสังคมไทยที่เกิดขึ้น เรื่องแรกที่เราอยากเล่าให้ฟัง ก็คือความเป็นมาของกาแฟม่วนใจเบลน
มันไม่เข้มมากเนาะ อ่านี่คือกลิ่นเครื่องเทศอ่าผมอ่ะคือกินสตาร์บัคอ่ะคือผมไม่เคยเปลี่ยนเม็ดกาแฟเลยก็คือจะเป็นแบบตัว original ของเขาอ่ะ แต่เนี้ยมันจะมีความแตกต่างออกไปแล้วรู้สึกว่ามันมีความ origin มากกว่าปะแบบกินแล้วรู้สึกว่ามันเป็นกาแฟของไทยอ่ะคือผมก็เคยขึ้นไปบนดอยที่ปลูกกาแฟไง มันเป็น feel เนี่ยเป็นกาแฟที่แบบ รสชาติมันจะไม่ได้แบบ จัดจ้านกลิ่นไม่ได้แบบแรงชัดขนาดนั้นแต่มันจะมีความแบบ อะไรแบบเนี้ยอาจจะเป็นเพราะผมเป็นคนไทยด้วยมั้งผมเลยรู้สึกมันดื่มง่าย คือถ้าเป็นผมเป็นคนปลูกหรือเป็นเจ้าของไร่ผมก็คงแบบ ภูมิใจแบบสุดๆอะ เล็กไม่รู้ว่ามันผ่านอะไรมาบ้างขนาดนั้นฮะแต่ว่าคนที่ทำขึ้นมาคงจะ ภูมิใจมากที่กาแฟเขาได้มาตรฐานจนถึงแบบ ไปอยู่ใน Starbucks ได้อะ กาแฟม่วนใจเบลนเนี่ยอยู่กับ Starbucks มากี่ปีนะฮะยี่สิบปีแล้วแล้วเล็กได้ยินว่าเขา ทาง Starbucks เนี่ยก็คือน่ารักมากอันนี้เป็นสิ่งที่ฟังแล้วรู้สึกว่า ทำไมน่ารักขนาดนี้คือไม่ได้ไป ซื้อกาแฟมาเฉยๆแต่แบบไปไปช่วยพัฒนาแล้วก็ไม่ใช่ไปช่วยพัฒนาไร่กาแฟเฉยๆแต่ไปช่วยพัฒนาทั้งในแง่ของวิถีชีวิตของเกษตรกร ของชาวไร่ให้เขาแบบ มีโรงเรียนมีปัจจัยในการใช้ชีวิตเนี่ยแบบสมบูรณ์เพื่อให้เขามีเวลามาพิถีพิถันกับตัวม่วนใจเบลนนี้ผมพูดตรงนะมันคือเป็นสิ่งที่ ที่ในหลายๆแวดวงอ่ะ ควรทำอ่ะมันมันเป็นสิ่งที่ support กันและกันเนาะเราก็ได้แบบของดีๆจากเขาในขณะที่ทำไงถึงได้ของดีๆก็คือเราก็ต้องลงทุนกับชีวิตของพวกเขาก่อนซึ่งมันเป็นอะไรที่ support กันและกันจริงๆแล้วก็ Starbucks น่ารักมากจริงๆครับ
คุณอเล็กพูดมาสักขนาดนี้ เราขอพาทุกคนไปยังจุดกำเนิดม่วนใจเบลนกัน
ลากกาแฟในในในคนในหมู่บ้านเมื่อก่อนนี่นี่ปลูกมาสอสาโคนะสอสาหลามแล้วก็ขยายขยายขยายไปเดี๋ยวนี้ดราม่าเลยกาแฟนี่นะดีที่กาแฟนี่แหละแม่อยู่คนเดียวในยี่สิบกว่าปีนะทำคนเดียวไข่นิดๆหน่อยๆส่งให้สตาร์บัคครึ่งของกาหลวครึ่งทานน้ำด้วยทานกาแฟด้วยอืมให้ลูกไปเรียนคนที่หนึ่งเรียนจบมหกคนที่สองจบมสามคนที่สามจบมสามปริญญาในคนนี้แหละส่งเสริมในหมู่บ้านนี่ดีมากเลยดีมากเลยในหมู่บ้านอยู่ได้เศรษฐกิจพอเพียงสบายใจ
ที่ชาวบ้านสบายใจได้ขนาดนี้ ก็เพราะการร่วมกันระหว่าง Starbucks และองค์กรพัฒนาชาวเขาแบบผสมผสานนำโดยคุณไมค์และคุณริชาร์ด อาร์แมนที่เข้ามาพัฒนาชุมชน ให้ความรู้การเพาะปลูก และดูแลจนกาแฟของชาวบ้านผ่านมาตรฐาน Cafe Practice
เขาเรียกคาเฟ่ตัว C coffee ตัว A and ตัว F farmer แล้วก็ E เป็น equity เขาจะดูแลสิ่งแวดล้อมกับชีวิตของ farmer ของเกษตรกรมากที่สุด อันนี้มันดีเพราะว่าถ้าดูแลชีวิตของเกษตรกร อันนี้ดีกว่าดูแลคุณภาพกาแฟ คุณภาพกาแฟนี่มาทีหลัง แต่ว่าถ้าดูชีวิตของคนที่ปลูกกาแฟก่อนสำคัญกว่า ผมสังเกตดูว่า Starbucks เขาให้โอกาส แล้วก็เขาให้ตลาดที่ stable มากที่สุด แล้วก็ชาวบ้านนี่ก็ก็เห็นอันนี้อยู่ เวลาผมมาประชุมกับเขาเขาเขาบอกผมอย่างนี้
นอกจากกาแฟที่ดีจะมาจากความเป็นอยู่ที่ดีของเกษตรกร การจะเสิร์ฟความสุขให้ผู้ดื่มได้ คนเสิร์ฟก็ต้องมีความสุขเช่นเดียวกัน เราขอพาไปรู้จักเรื่องราวของคุณกรณ์ partner คนหนึ่งของเรากันครับ
ชีวิตตอนแรกก็มาเป็น partner ช่วงอายุ สิบเก้า ครับผมตอนเรียนอยู่มหาลัยปี สอง ได้ทำเรื่อยมาจนถึงอายุ ยี่สิบแปด ปัจจุบัน Starbucks ให้อะไรกับเราบ้าง เก้า ปีที่อยู่ Starbucks มานะครับ หนึ่งเลยให้ประสบการณ์ สอง ให้เงินเดือนให้ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นครับ สาม เลยก็คือให้ครอบครัวอยู่แล้วก็ได้ครอบครัวเพิ่มด้วย ภรรยาก็ทำงานอยู่ที่ Starbucks เหมือนกันนะผม ก็คือยึดอาชีพ Starbucks เป็นหลักทั้งครอบครัวเลย สี่ก็คืออนาคตที่มั่นคง ผมคิดว่าการอยู่กับ Starbucks ก็จะให้อนาคตที่มั่นคงได้ในอนาคตของ Starbucks นะครับ ก็จะเน้นย้ำก็คือ Partner Customer Business ให้ความสำคัญกับ Partner เป็นอันดับแรกครับผม อย่างเช่นช่วงที่มีวิกฤตโควิดเลยครับ ผมขอยกตัวอย่างก็คือแบบ Starbucks ก็จะแบบคอย support partner ทุกอย่างครับผม ต้องกักตัวต้องอะไรอย่างเงี้ยผม โดยที่บริษัท Starbucks ก็ยังคงแบบให้เงินเดือนเหมือนเดิมครับผม ตอนนั้นแฟนตั้งท้องอยู่ครับ แล้วก็ลูกเรียนอนุบาลหนึ่ง ถ้าบริษัท Starbucks จะต้องหยุดจ้างหรือเลิกจ้างในช่วงนั้นก็แย่หรือลำบากเหมือนกันครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ประทับใจที่สุดก็คือในช่วงวิกฤตครับผมที่บริษัทไม่ทอดทิ้ง partner ครับ ก็อยากให้ Starbucks ครับผมมีสวัสดิการที่ดีอย่างนี้ต่อไปครับผม แล้วก็ รัก partner แบบนี้ต่อไปครับผม
ถ้าทุกคนพอจำกันได้ เราได้ชวนลูกค้าตัวยง คุณดาวนภัสสรมาทดลองเป็น partner กับเราหนึ่งวัน ไปลองฟังเรื่องราวของเธอกันเลย
ดาวอะเข้า Starbucks ตั้งแต่แบบเด็กมากๆแล้วอะจนกระทั่งเราผ่านมาแบบกี่ปีแล้ว ยี่สิบ ปี ยี่สิบห้า ปีแล้วหรืออะไรต่างๆอะเรารู้สึกว่า มาตรฐานวันนั้นจนถึงวันนี้ค่ะมันไม่ได้มีน้อยลงเลยมันมีแต่เพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราประทับใจตรงที่เขาใส่ใจนะเขาจำเราได้เขารู้แม้กระทั่งวันนี้เหมือนเดิมไหมคะหรืออะไรอย่างเงี้ยถึงแม้ว่าจะเป็นสาขาบางสาขาที่เราอาจจะไม่ได้ไปบ่อยขนาดนั้นแล้วก็พอได้มาเรียนรู้ว่า ทำไมเราถึงประทับใจแล้วก็ใช้บริการเขามาตลอดอะไรเงี้ยก็เลยรู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วอ่ะจุดเล็กๆมันกลายมาเป็นความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่ของลูกค้าได้ไม่ว่าจะเป็นการสวัสดีค่ะหรือว่าการจำสิ่งที่เขาเคยสั่งได้การมองหน้าเขาถามชื่อเขาหรือแม้กระทั่งการทวนเมนูหรืออะไรต่างๆการแนะนำด้วยความจริงใจอะไรอย่างเงี้ยรวมถึงแน่นอนผลิตภัณฑ์เขาทุก product ค่ะรสชาติก็คือไม่ต้องเป็นห่วงทุกอย่างมันได้มาตรฐานอยู่แล้วมันก็เลยเราก็เลยรู้สึกว่าอ๋อที่เขาอยู่มาได้อย่างยาวนานแล้วก็แข็งแกร่งขนาดนี้เป็นเพราะว่าเขา คิดมาแล้วทุกอย่างจริงๆ ตอนนี้ถ้าถ้าอยากบอกอะไรก็จะบอกว่าก็ขอบคุณค่ะที่เป็นเหมือนเป็นเหมือน comfort zone ให้เด็กคนนั้นจริงๆ แล้วก็เติบโตมาพร้อมๆกัน แล้วก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกๆคน ขอบคุณ Starbucks ทุกๆคนที่ที่ทำให้เรารู้ว่าเออมาตรฐานที่ดีมันสามารถทำให้ คน รักแล้วก็อยู่ไปได้อย่างยาวนานจริงๆอะเราพูดในฐานะที่เป็นผู้บริโภคด้วย แล้วก็วันนี้ได้มาเป็นส่วนหนึ่งแบบได้มาเป็น Starbucks Partner ด้วยก็เลยรู้สึกยิ่งประทับใจเข้าไปใหญ่เลยค่ะ เรายังอยากจะได้ merchandise ทุกอย่างที่อยู่ในนี้เลยค่ะ
หนึ่งในสินค้า Starbucks ที่หลายคนต่างจับตารอไม่แพ้คุณดาวเลย ก็คือแก้วเบญจรงค์สินค้าจากชุมชนที่ Starbucks ร่วมกับปิ่นสุวรรณเบญจรงค์ผลิตอย่างประณีต เพื่ออนุรักษ์ศิลปะไทยและสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชน เราไปรู้จักกับคุณนกเอี้ยงทายาทปิ่นสุวรรณเบญจรงค์กันครับ
ปิ่นสุวรรณเบญจรงค์นะคะเป็นเบญจรงค์เจ้าแรกของจังหวัดสมุทรสงครามนะผู้ก่อตั้งก็คือคุณพ่อวิรัตปิ่นสุวรรณนะคะซึ่งได้เป็นครูศิลป์แผ่นดินได้ได้รางวัลจากศูนย์ศิลปาชีพบางไทรนะคะปี สองพันสิบแปด ทาง Starbucks ต้องการทำของที่ระลึกเกี่ยวกับงานหัตถกรรมพอดีแล้วก็ได้เลือกเบญจรงค์ของเราในงาน ยี่สิบ ปี Starbucks Thailand นะคะนั่นคือเป็นคอลเลกชันแรกที่ทำร่วมกันระหว่าง Starbucks กับทางปิ่นสุวรรณเบญจรงค์ค่ะ ตอนนั้น feedback ดีมากค่ะ ช่วงโควิดที่ผ่านมาค่ะอาจจะเห็นว่ามีหลายๆบริษัทหรือหลายๆผู้ผลิตนะคะเกี่ยวกับงานฝีมือเนี่ย ไม่สามารถที่จะเดินทางต่อได้เพราะว่าปัญหาของโควิดปัญหาของแรงงานมีโควิดเข้ามาเนี่ยตลาดมันไม่สามารถจะเปิดได้อันนี้ก็เป็นหนึ่งในความประทับใจที่เรามี Starbucks ประเทศไทยเนี่ยเป็นเพื่อนเป็นพันธมิตรนะคะที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะมีกำลังผลิตต่อไปเรื่อยๆแล้วเราก็สามารถจะเอารายได้ตรงนี้ค่ะมาสนับสนุนมาจ่ายให้กับพนักงานสามารถอยู่ตั้งแต่ตรงนั้นมาจนถึงวันนี้เพราะว่าจริงๆแล้วทุกๆช่วงเวลาที่ผ่านมาทำให้เรารู้สึกว่าดีที่ Starbucks เห็นคุณค่าของปิ่นสุวรรณเบญจรงค์เหมือนกับต่อชีวิตให้กับทั้งชุมชนต่อชีวิตให้กับพนักงานแล้วก็ต่อชีวิตให้กับเครื่องเบญจรงค์ของปิ่นสุวรรณเครื่องเบญจรงค์ของประเทศไทยให้สามารถดำเนินชีวิตต่อไปแล้วก็สามารถส่งต่อให้ลูกหลานเนี่ยได้เห็นได้รู้จักกับเครื่องเบญจรงค์ในปัจจุบันค่ะ
นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่ง ที่ Starbucks ประเทศไทยและชุมชน ร่วมสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ไปด้วยกัน ขอขอบคุณลูกค้าทุกคนที่มีส่วนร่วมมาตลอด ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมาและตลอดไป